วันนี้ต้องอาบน้ำ เริ่มจากข้าวเจ้าเป็นตัวแรก เอ๊ะ ข้าวเจ้า เจ้า บัก แต่คือมาไงทำบันนี้ พอกูถือโทรศัพท์พะนะ โอ้ว่าสิมาอ่อยเอาคือว่าหันอยู่คือมาง่ายแท้ ว่าหันหนนะอันบอกกับยายวันเรื่องอาบน้ำ ตอนแรกเพิ่นก็นอนอยู่เดินนี่แหละพอเพิ่นได้ยินคำว่าอาบน้ำเท่านั้นล่ะ พูนย่างเข้าไปรีในโต๊ะ อันเอื้อนเอาว่าสัน เลยสิเอื้อนใส่หม้อหนึ่งเอื้อนย่างมากับบ่ย่างออกมา บัดพ่อย่างไปซื้อโทรศัพท์เลยตอแหลบัก ตบมันจังหวะมึงเล่นไล่เป็นติ มึงเล่นไล่เป็นติ ใช้เล่นโซ่ดู เล่นโซ่ดู ไปอาบน้ำปะ ไปหล่อๆเผื่อแบงค์พาไปอุดรไง หล่อๆเผื่อแบงค์พาไปอุดรพาไปทะเลอีกรอบว้าย อาบน้ำหล่อๆเดี๋ยวแบงค์พาไปทะเลเอ้ายี่วันนานคือปูดปูด
เอากระน้ำก็บอกข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่
บ่ โอ้นี่เห็นเลยนี่นะ
ข้าวเหนียวปวดประสาทมัน
ปูดปูด บ่ เมื่อคืนด้วยกัน อัน มันเป็นหยังบูมันได้อาบน้ำมัน มีอภิสิทธิ์บ่ปะกันนั้น
ข้าวเหนียวไปแต่ตั้งอยู่
แม่น เมื่อวานกันแล่นต่ำเขาต่ำหน้าต่ำหลังอยู่ บ่ปะกันเนียนกัดบ่ถึงมอง ถ้าสิกัด แม่น บัด เขากัดแต่หน้าบัดที่นี่แต่เลือดตนเนาะ หน้าบวมเบิดอุดปูดอยู่บัดนี้ <laughs> ไปอาบน้ำไป อาบน้ำหล่อๆไปเผื่อได้ไปทะเลอุ้ย เผื่อแบงค์พาไปทะเลเร็วๆนี่ มาคล้องบ่วงเร็ว เนี่ย มา มามามา เจ้า เห็นบ่ พ่อบ่ เจ้าครัว ครัวมาอาบน้ำประวันอีขัวอาบอีหลีติมันคือสกปรกเร็วแท้
แล้วไปมุดดินอีกคือเก่าเต็มแขวหมดเลยดินนั่น
มันคือล้างบ่ออกบ่นี่
อันข้างหน้ามันบรุนไปถือกาวถือออก
เออ
ไม่ได้ไถดังมันออก
หยัง มึงเปิดลูกพี่กูบ่ ไม่ต้องมาให้มือไม่อาบอาบหนูอาบไปแล้วไม่ใช่หรอ หนูอาบไปแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ยขาวๆเลยนี่ อาบไปแล้ว หรืออาบอีกอาบอีกไหมอาบอีกพี่บาสได้ตังค์อีกนะ <laughs> อาบอีกได้ตังค์อีก บ่ได้ดอกมันสิป่วย เอาอยากอาบโอ้อยากอาบน้ำ อยากอาบซุมือได้ติ นี่โอ้ นั่นเอาอีกแล้วโอ้ยอาบน้ำเหรอลูกอาบน้ำอาบไปอยู่วัดไหมตอนนั้นเขาจะอาบไปทะเลอันนี้เอออาบเผื่อได้ไปทะเลอันนี้อาบไปอยู่วัดไม่เผื่อด้วยไปเลย แหม ไปหานอนไป ไป ไป ไปนอน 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 จะอาบน้ำให้ข้าวเจ้า ตรงนี้มันจะเปื้อน ไป หนูขาวแล้ว ข้าวเหนียว ขาวแล้ว ไป ไปนอนไป เจ้ามาเร็ว เจ้ามา แน่ ข้านี่ ขอมือหน่อย ขอมือ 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 เนี่ย มืออยู่นี่นี่ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ